โอ้โหเปิดแป๊บเดียวดึงเบ็ดคว่ำเลย โอ้โหตัวแรกซะด้วยเนี่ย ตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งกินเอ้าค่อยๆอัดมา ตึงไว้ตึงไว้ สงสัยต้องลุกไป ช่วยช้อน ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรนะ โอ้วิ่งออกก็สวายไปเนี่ย ตึงไว้พอไม่ต้องงัด
อย่างนี้ก็น่าจะจระเม็ดทัว
จะละเม็ดเลยนะ
แรงก็จะหมดแล้วเนี่ย
โอ้วิ่งออกอีกแล้ว เดี๋ยวเอาให้เห็นตัว โอ้ลอกลั่นเลย ตึงไว้ตึงไว้ค่อยๆตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้อะไรอะ อะไรวะ เดี๋ยวค่อยๆไม่ต้องงัดแรง โอ้โหสวาย
อุ้ยสวาย อุ้ย
ดูลอก
แรงดีจัง
โอ้ยเข้าทั้งที <laughs> สวายมา เดี๋ยวนะ ก็วิ่งไปเรื่อยนะ ยังไม่ยอมง่ายๆนะ ยังไม่ยอมง่ายๆวิ่งออกวิ่งออกอย่างเดียวเลย เบาๆเบาๆเบาๆ
สวายใหญ่อ่ะ เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นมา มาค่อยๆเลี้ยงมาเลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อย
โอ้ยสวายมากๆเลย
ๆนิดเดียวนิดเดียว อึ๊บ ได้ละ เอ้ย
สวาย
<laughs> โอ้
ตกปลานี้ได้สวายเฉยเลย
เบิ่มเลย ตัวนี้ก็2 โล
2-3 โล
2 โลกว่า3 โลได้
2 โล 3
ตัวเบลเลอร์เลยเป็นไงน้องเก่งอัดมันไว้ตัวนี้ ได้อยู่นะ โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามผลงานเหมือนเดิมครับช่องน้าพันรวมมิตร
มันเงี่ยงด้วย
กดติดตามให้หน่อยนะครับครับผมมีผลงานให้ชมเรื่อยๆคร
ลุงพัดมัองอยู่ด้วย
บสวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ลุงพัดดูเลย